นี่นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเฮาสิพามาจุดบั้งไฟ ขนาด6หุ่นติดลมเนาะพี่น้องเนาะบั้งไฟติดลมกับบั้งไฟกาบกล้วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็ใหญ่เติบเนาะ มาเบิ่งกันนะครับว่าบั้งไฟกาบกล้วยกับบั้งไฟติดลมนี่โอ้ยอีหยังก็พุ่นนี่แม่ง <laughs> โอ้ยเนาะ นี่นะพี่น้องนะมาเบิ่งกันนะครับเนาะเอาพี่น้องครับบั้งไฟกาบกล้วยแล้วก็บั้งไฟทอแป๊บครับติดลมครับนี่ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังได๋น้องหลิวเนาะ
ครับ
มาน้องหลิวเฮาจัดบั้งใดก่อนนำเลยเฮา กาบกล้วยบ่ เอาพี่น้องครับผมโอ้พี่น้องเฮา อันนี้เขาเอิ้นบั้งไฟยังครับน้องหลิวครับผม
บั้งไฟแตกครับ
บั้งไฟแตก <laughs> วางสันนบานนี่พี่น้องเอ้ย เอาสร้างแม่นเถอะเบิ่งบั้งไฟเด้อสร้างแม่นเอ้ย ปวดน่ะทวนอยู่ฟังคุณพี่น้องเอ้ยสร้างแม่นเฮา ออกกำลังกายพันพอได้มีแห้งกันสั่นครับ เอาซ้ำนี่บ่ ได้แล้วอันบ่น้องหลิวเฮา เอา ถ้าพร้อมแล้วก็ขอให้ฝนดีฟ้าดีขอให้ขึ้นสูงๆลงซาๆทำเวลาได้หลายๆพร้อมแล้วเปิดงานก่อนเปิดงานก่อนจุดน้อยเดี๋ยวไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเปิดงานเฮาเอาเดี๋ยวสิให้สัญญาณน้องหลิวเนาะ ฮะ
ลามต่อ
ล่ามต่อกันเลยเจ๋โอ้เอา เบิ่งกันพี่น้อง ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบโอ้บ่ฟึบพี่น้องเอา จูดรถพี่น้องเอ้ยจูดบ่เข้าดอกอันนั้นเฮา ติดเนาะเดี๋ยวแล่นได้เด้อน้องหลิวเอ้ยเอาเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วติดแล้วติดแล้วพี่น้องเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับผมบั้งไฟกาบกล้วยยักษ์พี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วไปไปไป ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ยพูดอะพูดอะโอ้เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ได้เห็นพี่น้องเห็นอยู่เมฟเมฟพูดอะเมฟ เมฟพูดอะเมฟเมฟพูดอะพี่น้องเดี๋ยวสิดำมาเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่เลี้ยวนั่นน่ะเลี้ยว โอ้ยเบาพี่น้องเบา เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง ขึ้นโคตรดีอะกลับก้อยเฮ้ยหลายวีเลยดิเฮ้ยเบาเลยเนี่ยเบาเลยเนี่ยพี่น้อง นะครับเนี่ย ไก่บ่นี่ไก่บ่ ลงพื้นล่างสุดท้ายเป๊ะเอาแบบนั้นมาเบิ่งดูน้องดูเพียงแนวเดี๋ยว เป็นอีหยังวะพี่น้องเราสินำมาให้เบิ่งครับผม มันตกให้นี่อยู่บ่ โอ้ยอีหยังวะ ไวลงมาไหมบางหันไหม เออ ตกไก่จิวะ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ไสบ่ หาก่อนหาก่อน โอ้เป็นยังไงครับน้องริวครับ สุดยอดบ่ครับเมื่อกี้นี่หาหางบ่เห็นเนาะ สงสัยมันตกลงแต่หางเมื่อกี้มันเลยเบาเนาะ รับประกันนั่นก็ แตกแต่ว่าเมื่อกี้บ่แตกเลย ขึ้นอยู่ เอา เดี๋ยวบังต่อไปบังใหญ่เลยเฮาบังใหญ่เลยนั่น บังติดลมเฮาพี่น้องเฮามาเบิ่งกันครับผม สุดยอดอู้พี่น้องห้างดำเบิดครับผม นี่ครับผมพี่น้องเฮา เอาเบิ่งกันครับผม บั้งไฟติดลมครับพี่น้อง เป็นยังไงเดี๋ยวเพิ่งเด้อ เอา น้องหลิวเฮา ก็พร้อมแล้วกำลังสิเปิดงานเอาพร้อมแล้วก็เปิดงาน เอาพี่น้องครับผมติดแล้วติดแล้ว เปิดงานพี่น้องฟึบ ฟึบ
ปลูกแพงอยู่
ฟึบเอาเปิดงานโอ้เอาเลยน้องหลิวสวัสดีครับผมพี่น้องพร้อมแล้วก็เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องบั้งไฟติดร่มครับผมผมกะเฮ็ดมาบ่เคยขึ้นนักเทียเนาะบ่เคยอันนี้นักเทียติดแล้วติดแล้วติดแล้วออกแล้วออกเลย ติดแล้วน้องหลิวออกแล้วโอ้ยโคตรไวพี่น้องโคตรไว พี่น้องขึ้นบ่ขึ้น เอา เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ขึ้น ขึ้น กลางบ่ เห็นบ่เนี่ย พี่น้องเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ ขึ้นโคตรดีอะโคตรสูงเลยพี่น้อง เห็นบ่เนี่ยเอามันกลางบ่เนี่ยถ้ากลางมันต้องเห็นนี่วะ
มันเผาหมดแล้ว
มันใหม่เบิดเลยวะ อีหยังวะ ขึ้นโคตรดีครับพี่น้อง เห็นบ่แนมใส่กันน้องริ้วอ้าวขึ้นโคตรดีเลย ปาดขึ้นดีขึ้นดี สุดยอดเลย บั้งไฟติดร่มก็ขึ้นดีบั้งไฟกาบกล้วยก็ขึ้นดีครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยเบิ่งมันสู้พุ่นน่ะ แจ๋วเลยพี่น้องแจ๋วเลยขึ้นดีแห้ง
โอ้ยแม่มาจูแม่บัง
บั้งไฟกาบกล้วย ไงก็ขึ้นดีเอากาบกล้วยหน่อยไอ้แม่นตั้งห่านเลยเบงเด้อเนี่ย โอ้ยสู้บักแห้งเลยพุ่นน่ะ สุดยอดเลยน้องริ้วเฮา
บอกว่าบ่ขึ้นดอกเบิ่งทรงนี่ มันนั่น
เฮ้ยสุดยอดพี่น้องครับผม แจ๋วเลยแจ๋วเลยเอา ติดไปติดไป ชนวนคือบ่มีไฟสร้างแม่นเฮา สร้างแม่นเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วติดแล้วติดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลยไฟสร้างแม่น แจ๋ววะแจ๋ววะ เออ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอา น้องหลิวสูบวะน้องหลิวสูบวะเนี่ย
ไปทางไหนบ่
ทางนี้ละ ติดบ่ อย่างขาดได้จะล้นส่งนะ พอแล้วพอแล้ว มันนี่สุดสีมือได้นะ
บ่ติดว่ะ
บอลติดอยู่บ่ บ่ติดว่ะ แล้วไอ้จับให้เอาจุดเลย
บ่เข้า
มีจัดพี่น้องเอ้ยเอาบังไหมบังไหมขึ้นเลยเฮาขึ้นเลย โอ้ขึ้นข้อเดียวไฟสร้างแม่นเฮา
จับไว้นี่
ติดบ่นะ
แนวไหนดอ
โอ้ยบ่ติดพี่น้องเอ้ยเอาบังไหมเดี๋ยวเอาลงหันไว้กัน
เดี๋ยวนี่บางนี้เลย
เอาจัดไปพี่น้องบั้งไฟสองหางเฮากาบกล้วยเฮาพี่น้อง เบิ่งกันกับน้องหลิวเฮา เอาพร้อมแล้วก็นำเลยครับผม สองหางอินดี้ พอแล้ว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 ติดไปเอาพี่น้องเอาแล้วโอ้โหโอ้โหแห้งพี่น้องแห้ง ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้เห็นบ่ล่ะ แนมไว้แนมไว้แนมไว้โอ้โห
ตกไว้
ไว้บ่
ดิ่งเลย
ใส่ปะ
เป๊ะ
เป๊ะโอ้ขึ้นก็เดีย กาบกล้วยสองหางเข้าพี่น้อง สุดยอดเลยโอ้ได้การได้การมื้อนี้ ขึ้นดีทุกบังอะ เดี๋ยวเบิ่งกันเนี่ย
น้องหางกุ่นนะ
เอาเลยครับผมน้องเดียวเฮา พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ติดขดไว้พี่น้อง ติดขดไว้อะ เฮ้ยโอ้ โอ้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 โคตรสวยเลย เจ๋วเลยมาโอ้โหน้องหลิวเฮา สุดยอดสุดยอดพี่น้องมื้อนี้เฮา เอาสร้างแม่นเอาเบิ่งไฟเถอะแม่ เอาบางนี้เฮาก็กาบกล้วยขอให้ขึ้นสูงๆลงมาซาพี่น้อง เอ้ย เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วไป เอาไปแล้ว โอ้ยโคตรเจ๋วเลย แค่มันขึ้นตรงนี่รีบเลยวะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเฮา เอาเบิ่งบางสุดท้ายของมือนี้ครับพี่น้องติดแล้วติดแล้วโอ้โคตรไวเลยพี่น้อง ไป โอ้ยตรงแล้วพี่น้อง โอ้ยขึ้นโคตรดีอะ
โอ้บอก
เบาวะ เห็นบ่
เห็นอยู่
<laughs> เอาคือว่าเป๊ะคือว่าเบาวะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเฮามือนี้ เบิดไปครับน้องหลิวบั้งไฟเฮา เบิดไปอันบังไฟเฮาเบิดไปเอา
มือจุด
เหลือแต่มือเอาเอฟเฟกต์เฮาพี่น้อง จุดเอฟเฟกต์มือเฮาจุดเลยเฮาน้องหลิว
ควันขโมง
เฮาสิจุดเอฟเฟกต์ให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับมือเฮาหางเครื่องเฮานำพี่น้องปิดงานเฮามือนี้ เด้อ เอาพี่น้องเฮามือนี้จุดผุปิดงานเนาะพี่น้องเนาะเอานำนะครับน้องหลิวครับ ขอให้โชคหมานโชคดีมื้อหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง โอ้โอ้โอ้พี่น้อง โอ้ วงกลมเลยวงกลมเลยเดี๋ยว ควันวงกลมเลยพี่น้องโอ้ โคตรใหญ่เลย ป้าดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะควันวงกลมเลย เอา สุดยอดเนาะน้องหลิวนะมื้อนี้เนาะสุดยอดบ่ครับน้องหลิวครับ
ครับ
ครับ <laughs> เอาพี่น้องครับผมถือว่าผ่านไปด้วยดีครับพี่น้องมื้อนี้สุดยอดเลยผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปม่วนต่อไปครับผม ครับพี่น้องแล้วก็ติดตามเฮาอีก2ทางนึงเลยครับทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ มีนายพนานะครับผม กับผมเองนะครับสร้างท็อปอีสานสไตล์อินดี้ Facebook นายพนานะครับผมแล้วก็เพจอีสานสไตล์อินดี้กันครับเพจ Facebook นะครับผมพี่น้องอีสานสไตล์อินดี้ครับผมน้องหลิวกะ ชนนทรหลิวภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะเอาแล้วก็สร้างแม่นครับผมที่เด็ดของมือนี้นะครับโอ้ ไปมาเมื่อกี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สุดยอดเลยวะ นี่ครับพี่น้องสร้างแม่นเฮาเฮ็ดไว้ถ้าเอาปลานะครับเวลาน้ำมันลงนะครับผมเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเหาะนะครับผมช่องทางการติดตาม Facebook ส่วนตัวสร้างแม่นกะไพรัตน์ฉ่ำพจน์ภาษาไทยนะครับผมเนาะเข้าไปติดตามนะครับผมพี่น้องติดตามเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ขอล้านไปครับผมพี่น้องผู้ใดอยากม่วนกับมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมคลิปนี้ขอล้านไปครับผมสร้างแม่นสวัสดีนะครับ สวัสดีครับโอเคครับพี่น้องบ๊ายบายน้องเดียวเฮาบ๊ายบาย